หุ้นไทยเมื่อวานนี้ช่วงเช้าหลายคนสยิวมากครับเพราะปรับตัวลดลงแรงมากก่อนหน้านี้ก็ปรับตัวร่วงลงติดต่อกันมาหลายวันด้วยกันนะครับก่อนที่หลังจากนั้นจะมีการ rebound กลับมาได้นะครับกลายเป็นปิดบวกขึ้นมานะครับทีนี้ลองไปดูประเด็นนี้กันบ้างว่าสิ่งเหล่านี้นะครับกับข่าวทางการเมืองต่างๆนี้ส่งผลกระทบอย่างไรต่อภูมิทัศน์การลงทุนมาคุยประเด็นนี้กันนะครับกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนของบลจ.ทาลิสคุณประภาสตันติพิบูลศักดิ์ครับคุณประภาสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเฟิร์นครับดร.วิทย์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณประภาสคะต้องยอมรับว่าช่วงนี้ตลาดหุ้นดูเหมือนว่าจะเดาใจยากเหมือนกันนะคะ เราเห็นตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปรับตัวลดลงนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็ลงในช่วงแรกไปเกือบ 20 จุดก่อนจะเด้งกลับมาปิดบวกได้เกือบ 1% เรามองประเด็นนี้อย่างไร เพราะว่าดาวไซด์เนี่ย เราคาดกันว่าจบแล้วหรือยัง หรือว่าอาจจะมีอะไรที่ต้องตามกันต่อจากปัจจัยการเมืองในประเทศบ้างคะ
ผมคิดว่าในแง่ของตัวตลาดหุ้นเองก็ได้ตอบสนองต่อการที่พรรคก้าวไกลมีเสียงข้างมากนะครับเพราะว่าจริงๆก่อนการเลือกตั้งเนี่ยผมว่าในประเทศไทยก็คงน่าจะไม่มีค่ายไหนนะครับที่ประเมินว่าก้าวไกลจะมาเป็นอันดับหนึ่งดังนั้นเนี่ยพอผลลัพธ์ออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดเนี่ยผมคิดว่า ผลที่ตามมาก็คือตลาดหุ้นก็จะต้องมาประเมินกันใหม่ว่าการที่พรรคก้าวไกลเนี่ยมาเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนไม่ได้เตรียมพร้อมเตรียมใจรับมาก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยความเสี่ยงก็มีอยู่2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คงอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันและคงยังดำรงอยู่ต่อไปอีกสักเดือน2เดือนคือในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ดูแล้วเนี่ยมีมากกว่าถ้าหากว่าเพื่อไทยเนี่ยเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลในกรณีที่ถ้าเพื่อไทยมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งครับประเด็นที่2คงเป็นเรื่องนโยบายต่างๆของพรรคก้าวไกลนะครับที่ร่างไว้เนี่ยผมคิดว่าส่งผลให้นักลงทุนเนี่ยก็อย่างน้อยผมคิดว่าในการที่หุ้นพวกที่เป็นหุ้นพวกที่ได้รับสัมปทานหรือผูกขาดอะไรต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งมาจากแนวนโยบายของทางด้านพรรคก้าวไกลนะครับที่จะเข้าไปดูแลในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับดังนั้นในแง่ของผู้ลงทุนเองก็คงมีการเทขายออกมานะครับซึ่งผมคิดว่า ระยะเวลาสัก 1-2 สัปดาห์นี้ก็น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมนะครับในการที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะแพนิคแล้วก็ขายออกมานะครับผมคิดว่าในระยะถัดไปเนี่ยพัฒนาการในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะมีความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตลาดหุ้นโดยส่วนตัวเองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะผ่านบอททอมไปแล้วครับ
คุณประภาสถามเพิ่มเติมอย่างนี้ครับก่อนที่หลายคนจะบอกว่าก่อนที่จะข้ามช็อตไปดูนโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับก็จะหลายคนบอกว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีตัวแปรทางการเมืองอื่นๆอีกหลากหลายตัวแปรด้วยกันตัวแปรอะไรบ้างครับที่ดูแล้วมีความน่าวิตกกังวลโดยเฉพาะยิ่งเลยพอบอกว่ามีข่าวลือที่บอกว่าอาจจะมีการยุบพรรคพลังประชารัฐแล้วไปรวมกันกับพรรคเพื่อไทยนะครับคุณหมอชลน่านเมื่อวานบอกว่า อธิบายไปรอบที่501 502ไปแล้วไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอะไรคือข้อห่วงกังวลที่ทางด้านคุณประภาสมองว่ามันน่ากลัวที่สุดในมิติการเมืองในช่วงนี้ครับ
ผมคิดว่าในแง่ของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยการที่จะมีสมมติฐานจากนักวิเคราะห์นะครับหรือจากนักวิชาการต่างๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งปกตินะครับว่าตราบใดที่ยังตั้งรัฐบาลไม่ได้เนี่ยก็จะมีสมมติฐานไปแตกต่างกันไปนะครับ
อืม
ในกรณีที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแง่ของพรรคที่ไม่ได้ร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะครับอย่างตามที่เป็นข่าวไปเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของพรรคเพื่อไทยเองก็คงต้องมาวิเคราะห์ตัดสินอีกนะครับว่า จะรับนะครับบุคคลเหล่านั้นมาเข้าร่วมเป็นอยู่ในพรรคด้วยหรือไม่เพราะผมคิดว่าในแง่ของประชาชนเขาก็มีแสดงความคิดเห็นหลากหลายในแง่ของปัจจัยเหล่านี้ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ยังไม่ง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับแต่ผมคิดว่าเราอยู่ใน คลื่นของข้อมูลข่าวสารแล้วก็
อืม
คิดว่ากระแสโซเชียลเนี่ยก็น่าจะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดำรงคงอยู่ในปัจจุบันนะครับ
อย่างนี้ MOU ที่เมื่อวานนี้มีการประกาศกันกว่า 20 ข้อ แล้วก็ 5 นโยบายในการที่จะดำเนินการร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะคะ มองว่าน่าจะพอเรียกความเชื่อมั่นได้หรือเปล่า เพราะว่าเราเห็นช่วงบ่าย อีเวนต์ก่อนที่ MOU จะประกาศเนี่ยก็มีการดีดขึ้นมา อันนี้ถือว่าเป็นการ rebound ชั่วคราว หรือว่าเราเห็นสัญลักษณ์เชิงบวกอะไรในภาพของตลาดทุนไทยบ้างคะ
อืม
ผมคิดว่าตลาดหุ้นมักจะ react ล่วงหน้าอยู่เสมอต่อข่าวนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของ
อืม
ตัวพัฒนาการของนักการเมืองเองเนี่ยผมคิดว่าก็จะต้องปรับเปลี่ยนให้ทันกับยุคทันสมัยด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อนะครับว่า MOU ที่เซ็นกันไปเนี่ยท้ายที่สุดแล้วก็จะไม่ได้ถูกฉีกทิ้งนะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าพรรคก้าวไกลเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับผมคิดว่าการที่เขาได้เดินสายแล้วก็จากนี้ไปเขาก็จะเดินสายไปพูดคุยกับกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มภาคธุรกิจนะครับภาคเอกชนภาครัฐนะครับภาคต่างประเทศนะครับผมคิดว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยกำลังสื่อสารแนวนโยบายว่าถ้าเขามาเป็นรัฐบาลนะครับ
อ๋อ
จะมีมาตรการหรือจะมีวิธีการทำงานอย่างไรเนี่ยผมว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่เขาจะขายไอเดียให้กับภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องหรือ stakeholder เนี่ยผมคิดว่าหลายๆส่วนฟังแล้วเนี่ยก็น่าจะ buy idea ดังนั้นผมคิดว่าแรงกดดันต่างๆเนี่ยก็จะส่งกลับไปยังกลุ่มสวทั้งหลายนะครับพิจารณาอยู่ว่าจะโหวตให้หรือไม่โหวตให้นะครับและผมคิดว่าในแง่ของพรรคก้าวไกลเองเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดของการนับหนึ่งแต่ผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการที่เขาจะรวบรวมพลังนอกสภานะครับเข้ามามีส่วนร่วมใน
อืม อืม
การจัดตั้งรัฐบาลในรอบนี้ครับ
คุณประภาสผมถามเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะไปเจาะที่ segment ตลาดหุ้นไทยเองถือว่าแย่ที่สุดเลยในภูมิภาคนะครับปรับตัวลดลงไปกว่า 9% ด้วยกันนะครับมองว่ายังมี upside พอพลิกตัวได้น่าจะต้องมีปัจจัยอะไรมาสนับสนุนท่ามกลางบริบทที่ถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกลเดินหน้าแล้วมีการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมต่างๆให้ลดการผูกขาดลงไปด้วยนะครับ
ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการพลิกประเทศนะครับเพราะว่า ในแง่ของวิธีการหรือกระบวนการในการทำงานบนวิสัยทัศน์ของเขาเนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเขาได้เข้าไปแก้เรื่อง pain point นะครับ ของคนไทยจริงๆไม่ว่าเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันที่มีอยู่ในทุกภาคส่วนนะครับซึ่งเขาก็ได้แสดงออกในแง่ของการที่เขาลงเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายๆภาคส่วนเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเขาก็ไม่ได้มีการซื้อเสียงอะไรนะครับแล้วก็รวมถึงทั้งในแง่ของแนวนโยบายต่างๆที่เขาจะเอาเข้ามาดูแลในแง่ของไม่ว่าจะเป็นภาคสังคมภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นความหวังได้นะครับได้ดีทีเดียวว่าในอนาคตถ้ามาตรการเหล่านั้นเนี่ยได้มีการ execution เป็นระบบแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยถึงแม้ผลลัพธ์อาจจะไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคิดนะครับหรือเราประเมินกันเนี่ยแต่ผมคิดว่าเราได้เริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีต่อตลาดหุ้นซึ่งผมคิดว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยคงไม่ได้หวังผลในระยะสั้นนะครับหลายๆมาตรการที่พรรคเขียนไว้เนี่ยผมคิดว่ากว่าจะเห็นผลเนี่ยเป็นรูปธรรมเนี่ยอาจจะปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กว่าจะเห็นผลได้ครบถ้วนถูกทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าอาจจะใช้เวลาถึง สองรัฐบาลด้วยซ้ำอาจจะใช้เวลาอย่างน้อย 4-8 ปีนะครับ
ทีนี้วันนี้ก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือแกนนำราษฎรและกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์เนี่ยเขาจะชุมนุมหน้ารัฐสภา 17 นาฬิกานะคะแล้วก็ล่าสุดก็เห็นมีการตั้งรั้วเหล็กตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว แล้วก็มีกำลังของตำรวจเนี่ยนะคะราวๆสัก 450 นายที่เตรียมลงพื้นที่เพื่อไปดูแลพื้นที่การชุมนุมเนี่ยไม่แน่ใจตรงนี้จะกดดันการลงทุนของตลาดหุ้นไทยมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเราเห็นเซนิเมนต์ของต่างชาติที่เขากลัวที่สุดก็คือการลงถนนอันนี้เป็นนัยยะหนึ่งที่กำลังส่งแรงกดดันมายังภาพของเศรษฐกิจและการลงทุนหรือเปล่าหรือว่าเรามองเป็นสัญญาณเชิงบวกว่าอาจจะส่งผลให้มีความชัดเจนในการที่สวจะช่วยโหวตเลือกคุณพิธาเป็นนายกได้ค่ะ
ครับผมก็คิดว่าเป็นกระบวนการทางประชาธิปไตยนะครับตราบใดที่ผลลัพธ์ยังไม่ออกเนี่ย ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับผลลัพธ์ตรงนั้นเนี่ยก็คงมาแสดงออกทางความคิดแล้วก็ทางเจตจำนงนะครับดังนั้นผมคิดว่าการลงมาในถนนในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งแรกนะครับหลังจากมีการเลือกตั้งแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของตัวสวเองเนี่ยก็คงจะต้องมาพิจารณาดูว่าในรายละเอียดแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ผมคิดอย่างนี้นะครับว่าในแง่ของตัวสวเองเนี่ยองค์ประกอบที่เราก็เห็นได้ว่าก็มาจากการแต่งตั้งที่ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะใกล้ชิดกับกลุ่มคสช.นะครับหรือกลุ่มทหารแต่ผมคิดว่ามีกลุ่มบุคคลหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่สำคัญก็คือกลุ่มคนที่อาจจะ เป็นภาคธุรกิจนะครับซึ่งเขาก็ จะได้รับประโยชน์นะครับหรือได้รับโทษจากถ้าหากว่าประเทศมีความสงบหรือความวุ่นวายด้วยซึ่งผมคิดว่าในกลุ่มนี้เท่าที่ตามข่าวดูก็มีเกือบ100ชีวิตนะครับถ้าหากว่าเขาทำธุรกิจนู่นนี่นั่นนะครับผมคิดว่าในแง่ของคนที่เกี่ยวข้องรอบตัวเขาว่าจะเป็นครอบครัวเขา หรือธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับหรือเพื่อนๆเขาเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มคนรอบตัวเขาก็น่า จะส่งแรงกดดันพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของการรวมตัว กันในครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะส่งผลในแง่ของภาพใหญ่มากกว่านะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกและไม่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายครับ
คุณประภาสครับในฐานะที่ทาลิสเองนะครับก็เป็นนักลงทุนสถาบันด้วยท่ามกลางภาวะฝุ่นตลบแบบนี้ความไม่แน่นอนเยอะมากๆเลยนะครับมีการปรับกลยุทธ์การลงทุนรับสถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอนสูงนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับเราเองเนี่ยเราก็เตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลานะครับแล้วเราก็ ประเมินผลลัพธ์ในระยะยาวกลางสั้นไว้นะครับว่าถ้าหากว่าการดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ในครั้งนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วผลลัพธ์เป็นอย่างที่ประชาชนต้องการเนี่ยผมคิดว่า ในแง่ของภาพระยะยาวแล้วจะดูดีนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของภาพระยะสั้นอย่างที่เราเผชิญอยู่เนี่ยเนื่องจากว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเซอร์ไพรส์นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการต่อสู้ทางความคิดและการต่อสู้ในเรื่องของอำนาจเนี่ยก็จะยังดำรงคงอยู่สักประมาณสักเดือน2เดือนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นฝุ่นหายตลบแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าภาพของประเทศเนี่ยจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับและหลังจากตั้งรัฐบาลไปได้แล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกคนจะกลับมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ตรงนั้นแหละครับผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดสตาร์ทที่จะได้เห็นภาพของประเทศไทยที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญในอนาคตครับ
ระหว่างรอ 1-2 เดือนแนะนำยังไงดีคะ เราทับมือรอก่อนดีกว่าหรือเปล่า หรือว่าเราหาโอกาสในการที่จะหาหุ้นดีราคาถูกที่ย่อลงมาในช่วงความไม่แน่นอนแบบนี้
ก็อยากให้ดูภาพใหญ่ๆแล้วก็ดูภาพใหญ่นะครับอย่างภาพใหญ่ภาพแรกอาจจะขอแชร์นิดนึงก็คือตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี9ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยเติบโต 2% ต่อปีนะครับซึ่งต่ำที่สุดในเอเชียนะครับผลประกอบการของตลาดหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 11% ในช่วง9ปีนะครับตลาดหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 8% นะครับหรือเฉลี่ยแล้วประมาณเกือบ 1% ต่อปีนะครับในขณะที่ตลาดหุ้นในเอเชียเนี่ยนะครับมีที่แย่กว่าเรา2ประเทศเท่านั้นเองนะครับก็คือฟิลิปปินส์กับฮ่องกงนะครับฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยในช่วง9ปีฮ่องกงเนี่ยติดลบ 20% ซึ่งเราก็ค่อนข้างที่จะทราบอยู่ว่าเรื่องหลักๆก็ของฮ่องกงน่าจะมาจากทางด้านการเมืองนะครับนอกนั้นประเทศอื่นๆไหมครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นไต้หวันอะไรต่างๆนะครับอินโดนีเซียก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณสัก 20 จนถึง 70% นะครับ นอกนั้นในยุโรปก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 50-100% นะครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยดาวโจนส์ปรับตัวเพิ่มขึ้น 100% ถ้าเป็น NASDAQ เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย 400% นะครับนั่นจะเห็นได้เลยว่าการที่เราอยู่ในช่วงของ รัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารเนี่ยภาพของเศรษฐกิจเนี่ย แล้วก็โดยรวมของตลาดหุ้นเนี่ยค่อนข้างซบเซาดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองไป ในระยะ 4 ปีหรือ 8 ปีหน้านะครับถ้ารัฐบาลของเรามาจากการเลือกตั้งและมีการปฏิรูปประเทศอย่างเป็นนัยสำคัญเนี่ย ผมคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะไปได้ดีในระยะยาวครับ
ชัดเจนมากครับวันนี้ขอบคุณคุณประภาสมากนะครับมาคุยกับเราตอนเช้าแบบนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณประภาสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณประภาสตันพิบูลศักดิ์นะคะประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนบลจ.ทาลิสนะคะดังนั้นสิ่งที่เราต้องตามกันต่อความเสี่ยงยังมีนะคะแต่ว่าน่าจะผ่านจุด bottom ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ 1-2 สัปดาห์นี้คงจะเห็น panic นะคะจนกว่าจะเห็นความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลมากขึ้นรวมถึงฝุ่นตลบก็อาจจะอยู่ไป 1-2 เดือนนับจากนี้แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะถ้ามีความชัดเจนก็เชื่อว่าจะเป็นจุดสตาร์ทที่ดีของเศรษฐกิจไทยรวมถึงภาพการลงทุนด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคุณประภาสก็ประเมินนะคะว่า MOU ไม่น่าจะถูกฉีกทิ้งในแง่ของการเมืองที่เมื่อวานนี้มีการประกาศกันไปแต่ว่าพลังนอกสภาที่วันนี้เราจะเห็นการชุมนุมกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็อาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะคะแต่คำถามก็คือการชุมนุมถ้าสามารถที่จะมีเสถียรภาพได้นะคะไม่เกิดเหตุความรุนแรงขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นผลบวกกับภาพในระยะกลางยาวได้เช่นกันนะคะดังนั้นใครเห็นโอกาสในการลงทุนตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ก็อาจจะค่อยๆเลือกดูกันเป็นรายตัวก็ได้ค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ